รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เรียนนอกรั้วสร้างสังคมการเรียนรู้ตลอดชีวิต
มีความรู้พื้นฐาน ทักษะอาชีพ
คุณธรรมจริยธรรม
คิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาได้
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรียนนอกรั้วกับครูปุ้ยวราพร วันนี้เรามาพบกับกิจกรรมนะคะ สืบสานไทยภูผ้ากระตุยโบราณ ณ บ้านขมิ้น ตำบลผาเสวย อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งเป็นกลุ่มอาชีพที่สกร.ระดับอำเภอสมเด็จ เข้ามาให้ความรู้และสนับสนุนในการส่งเสริมการแปรรูป การทอผ้ากระตุยและการแปรรูปผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย ท่านผู้ชมทราบไหมคะว่าการทอผ้ากระตุยนั้น กลุ่มอาชีพของเราทุกขั้นตอนจะทำด้วยมือไม่มีเครื่องจักรเลยสักชิ้น ส่วนความเป็นมาและเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปติดตามชมในรายการได้เลยค่ะ
ในส่วนของสกรระดับอำเภอสมเด็จนะคะก็เป็นสถานศึกษาที่ให้บริการด้านการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยสำหรับประชาชนในพื้นที่คนในชุมชนนะคะก็มีความหลากหลาย ซึ่งสมเด็จเรามี 9 ชนเผ่านะคะซึ่งเป็นชนเผ่าที่หลากหลายมาก แล้วก็ชนเผ่าที่ทำเรื่องของผ้ากระตุยที่เรามาในวันนี้ก็คือชุมชนไทยภูนะคะซึ่งเป็นการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านของชาวบ้านขมิ้นของตำบลผาเสวยอำเภอสมเด็จค่ะซึ่งในการดำเนินงานก็โดยที่เราจะจัดส่งเสริมอาชีพให้กับคนในชุมชนเราก็มีการสำรวจคนในพื้นที่ก่อนดังนั้นในการสำรวจเราก็จะอ้างอิงจากความต้องการของคนในชุมชนเป็นหลักเมื่อเราลงพื้นที่โดยคุณครูกศน.ตำบลของเราเราก็ได้พบว่าผ้ากระตุยเนี่ยเป็นสิ่งที่คนในชุมชนเราได้ดำเนินการมาอยู่แล้วเพียงแต่ว่าอาจจะสูญหายไปในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็เริ่มมีการทำลดลงการสืบสานก็จะลดลงดังนั้นเมื่อคุณยายๆในพื้นที่ที่ได้สืบสานวัฒนธรรมต่อจาก ปู่ย่าตายายที่ผ่านมาก็จะสูญหายเลือนไป ดังนั้นสิ่งนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่เราเข้ามาส่งเสริมและสนับสนุนในชุมชนค่ะในส่วนของฝ้ายกระตุยนะคะ เป็นฝ้ายที่ปลูกอยู่ในชุมชนอยู่แล้ว แต่ในปัจจุบันก็เริ่มเลือนหายไป แต่ที่เราได้รับการสนับสนุน เราไม่ได้ทำงานคนเดียวค่ะ เรามีภาคีเครือข่ายในส่วนของภาคเกษตร ที่ได้เข้ามาร่วมในการปลูกส่งเสริมการปลูกฝ้าย ซึ่งเป็นการปลูกโดยไม่ใช้สารเคมีเลย ดังนั้นการปลูกฝ้ายก็จะเป็นออร์แกนิก ในการทำก็จะลดโรคหรือโรคภัยต่างๆที่จะตามมาในการที่ คนในชุมชนได้สัมผัสของมันนะคะ ดังนั้นการปลูกฝ้ายเนี่ยก็เลยมีการฟื้นฟูแล้วก็ส่งเสริมสนับสนุนเข้ามาด้วย แล้วในส่วนสำคัญ ในปัจจุบันนี้หลังจากที่เราได้รับรางวัลของผลิตภัณฑ์ต้นแบบชุมชนของอำเภอสมเด็จของกศน.เองนะคะ ซึ่งเป็นโอนิแบนเมื่อปี 2566-67 ที่ผ่านมา ดังนั้น มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดก็ได้เข้ามาส่งเสริมและสนับสนุนในการให้คำปรึกษา แล้วก็เราจะทำการเป็น กระบวนการคือขั้นตอนรูปแบบที่ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ โดยที่ให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นออร์แกนิกหมดเลย ไม่มีสารเคมีเข้ามาเกี่ยวข้องเลยค่ะถือว่าคุณครูกศน.เรามีบทบาทสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ลงในพื้นที่ แล้วก็เป็นคนที่ทำกิจกรรมร่วมกับคนในชุมชน ป้าๆยายๆเนี่ยหากไม่มีความคุ้นเคยแล้วเขาก็จะไม่อยากจะร่วมทำกิจกรรม ดังนั้นเมื่อเราสำรวจความต้องการแล้ว เขามีความต้องการ พอเริ่มทำ ดังนั้นเราก็จะบอกว่า เอ๊ะ คุณยายๆอยากทำผลิตภัณฑ์อะไร อยากทอผ้ากระตุย ดังนั้นพอท่านมีความสามารถทางด้านนี้ เราก็ส่งเสริมให้เป็นวิทยากรด้วยนะคะ ดังนั้นในกระบวนการของคุณครูเนี่ยการลงไปร่วมทำงานร่วมกับชุมชนถือเป็นสิ่งสำคัญมากค่ะ เพราะว่าคุณครูเราเนี่ยลงพื้นที่ตลอด ไม่ว่าจะเป็นคุณครูผู้หญิง คุณครูผู้ชายนะคะ ของตำบลผาเสวยก็จะมีคุณครู วินิตนะคะ แท่นจันทา ซึ่งเป็นคุณครูผู้ชายนะคะ ถึงแม้จะเป็นคุณครูผู้ชาย แต่คุณครูวินิตก็ลงพื้นที่ได้อย่างคล่องแคล่วนะคะ แล้วก็คุ้นเคยกับคนในชุมชนเป็นอย่างดีนะคะ รู้จักมักจีทุกครอบครัวเลยนะคะ ดังนั้นนี่ก็ถือเป็นหนึ่งสิ่งเลยที่ทำให้ครูกศน.ของเราเนี่ยประสบความสำเร็จ คือการสร้างความคุ้นเคยกับคนในชุมชน เมื่อมีความคุ้นเคยแล้วก็จะเกิดการเรียนรู้นะคะ เกิดขึ้น ดังนั้นเวลาที่เราส่งเสริมอะไรไป คนในชุมชนก็จะกล้าบอกเราว่าสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยเขาอยากให้เราไปส่งเสริมด้านไหนนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ทำให้เราประสบความสำเร็จในการส่งเสริมอาชีพให้กับคนในชุมชนค่ะค่ะช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ ในปัจจุบันเรามีการทอผ้ากระตุย ซึ่งเป็นสีของฝ้ายธรรมชาติ ซึ่งเป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็มีฝ้ายขาวนะคะ ซึ่งก็จะมาผสมกันเพื่อให้เกิดความหลากหลายของผลิตภัณฑ์เพิ่มมากขึ้น และในปัจจุบันเนี่ย สินค้าเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปนะคะ การที่จะหาช่างตัดเสื้อตัดผ้าก็จะยากขึ้น ดังนั้นกลุ่มของแม่ๆที่อยู่ในชุมชนบ้านขมิ้นก็เลยบอกว่าอยากจะแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผ้าพื้นเมือง ซึ่งให้เป็นสินค้าที่หลากหลายเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นเราก็จะมีเข็มกลัดนะคะ มี ผ้าผูกผมนะคะแล้วก็มีกระเป๋านะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้สินค้าเราขายได้ง่ายขึ้นช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะซึ่งปกติเดิมทีเวลาที่เราจะจัดจำหน่ายเราก็จะออกตามบูธกิจกรรมต่างๆนะคะจะเป็นผ้าผืนเป็นผ้าไม้นะคะแต่ในปัจจุบันเนี่ยเราสามารถที่จะสั่งซื้อได้แม้จะเป็นผ้าไม้และผลิตภัณฑ์ต่างๆเราจะมีช่องทางคือ OOCC ของสกรระดับอำเภอสมเด็จค่ะสามารถเข้าไปในเพจได้แล้วสามารถสั่งซื้อได้กับกลุ่มโดยตรงเลยโดยไม่ผ่านครูกศนนะคะเพราะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญมากว่าเงินที่ซื้อสินค้าจะต้องลงสู่ชุมชนโดยตรงเลยค่ะ
การเรียนรู้กับชุมชนนะครับ ซึ่งครูกศน เป็นคุณครูที่ทำงานแบบลุยถึงที่อยู่แล้ว ก็พอดีมา เข้ามาที่บ้านขมิ้นหมู่บ้านขมิ้น เราเห็นชาวบ้านขมิ้น เป็นหมู่บ้านที่พื้นเพเขาทำการเกษตรมาตั้งแต่มีปลูกฝ้ายปลูกอะไร ทอผ้าก็มีแต่เดิมแต่ยังไม่มีผ้ากระตุยเป็นผ้าฝ้ายขาวธรรมดา ก็มี กรมส่งเสริมการเกษตรเข้ามาส่งเสริมภาคีเครือข่ายให้ปลูกฝ้ายเมล็ดฝ้ายเอาเมล็ดฝ้ายกับผ้ากระตุยมาให้ ก็เลย ครูเข้ามาเจอก็เลยผ้ากระตุยมันเป็นผ้าที่เป็นสีของฝ้ายเองธรรมชาติโดยไม่มีการย้อมเราก็เลยมา ส่งเสริมให้เขาได้ทอขึ้นมาเป็นกลุ่ม ซึ่งกศน สกลของเราเนี่ยเข้ามา รวมกลุ่มให้เขาทอเป็นกลุ่ม เกิดกลุ่มขึ้นมาแล้วก็ เป็นผลิตภัณฑ์ ผ้า แล้วก็ให้เขาได้มีการ เรียนรู้แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันในหมู่บ้านในการทอผ้าบางทีคนเราบางครอบครัวก็ทอผ้าขาวบางครอบครัวก็ทอ ฝ้ายกระตุยก็ให้แลกเปลี่ยนเรียนรู้คนหนึ่งทอผ้าขาวคนหนึ่งทอผ้ากระตุยก็เป็นกลุ่มขึ้นมาซึ่งทางสกลของเราได้ มารวมกลุ่ม ในหมู่บ้านให้เกิดกลุ่มครับ แล้วก็ เราก็มีการส่งเสริมให้เขาปลูกฝ้ายจากปลูกครัวเรือนละ 20-30 ต้นให้เป็นแปลงรวมครับแปลงรวมของกลุ่มครับ อันนี้ให้การเรียนรู้ซึ่งคุณครูของเรา ทางสกลก็ได้จัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอยู่แล้วครับ เราก็ส่งเสริม ด้านการปลูกพืช เป็นพืชผักสวนครัวปลูกฝ้ายปลูกอะไร อย่างเช่นตัวครับผสมผสานครับอย่างเช่นตัวอย่างที่ภายในหมู่บ้านบางบ้านก็มีปลูกฝ้ายแล้วก็ปลูกผักในครัวเรือนครับปลูกกินเองครับปลูกไม้ดอกไม้ประดับครับ การทอผ้าที่ผมทอผ้าผมก็ อยู่กับผมก็เป็นคนชนบทชาวบ้านธรรมดานะครับ ก็พอดีกับพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็ทอผ้าก็ฝึกหัดทอกับเขาเล็กๆพอดีมา เจอบ้านขมิ้นที่เขาทอผ้าเป็นผู้เฒ่าผู้แก่หรือคนสูงอายุนะครับ คนส่วนใหญ่คนเด็กเขาจะไปทำงานที่ต่างจังหวัดมีแต่คนแก่ที่ทอผ้าไม่ใช่คนแก่นะครับคนที่ อยู่กับบ้านไม่ได้ไปไหนครับเขาก็ทอพอดีเรามีพื้นฐานการทอผ้าอยู่แล้วเราไปมาเล่นมาคุยกับเขาเขาก็โอเคครับก็เลยเปิดอันนี้คือ เป็นแรงจูงใจที่เปิดกลุ่มได้ครับรู้สึกมีความภาคภูมิใจครับที่เรามาอยู่ในจุดนี้เราสามารถ ผลักดันให้ วัสดุ สิ่งของในท้องถิ่นที่กำลังจะหมดไปกำลังจะสูญหายไปกับคนรุ่นใหม่ยังกลับมาฟื้นฟู ให้สู่สากลได้ครับ
ค่ะสืบเนื่องจากเราก็เป็นคุณครูที่อยู่ในพื้นที่นะคะแล้วก็ได้คลุกคลีกับคุณแม่ในชุมชนแล้วก็ พอดีเราได้สำรวจนะคะก่อนที่เราจะ ส่งเสริมเราได้สำรวจความต้องการแล้วว่ากลุ่มมีความต้องการที่จะสานต่อเพราะว่าผ้ากระตุยเป็นผ้าโบราณซึ่งคุณแม่เก่งอยู่แล้วในส่วนกระบวนการต่างๆนะคะเราก็เลยมองว่า เราน่าจะมีการที่จะอนุรักษ์ สืบทอดเพื่อที่จะให้คนรุ่นหลังหรือว่าคนรุ่นใหม่ได้สืบสานต่อไปซึ่งก็ได้สัมภาษณ์ก็ได้มาสำรวจก็ทราบว่าท่านมีความต้องการที่จะสานต่อนะคะเราก็เลยได้ นำโดยมีกลุ่มอยู่แล้วเราก็เลยมาส่งเสริมกลุ่มนี้ให้ดูเข้มแข็งขึ้นนะคะ โดยเราได้สำรวจแล้วก็มีความต้องการแล้วก็ได้ทำหลักสูตรขึ้นมานะคะเพื่อที่จะเสนอสำนักงานสกร.ระดับจังหวัด ซึ่งเห็นชอบจากท่านคณะกรรมการสถานศึกษาเดิมนะคะ เราพอเสร็จแล้วเราก็ได้มาทำจัดตั้งกลุ่มแล้วก็ส่งเสริมโดยเราได้นำวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถนะคะ มาแนะนำให้คุณแม่ได้ เรียนรู้เพราะว่าเดิมก็เป็นผ้าธรรมดานะคะซึ่งไม่มีการแปรรูปใดๆทั้งสิ้นเราก็เลยมองว่าคุณแม่ก็เลยบอกว่าอยากคือมันมีผ้าอยู่แล้วแต่ก็คือเป็นผ้าซึ่งมันอาจจะไม่ได้เกิดราคาอะไรมากนักเราก็เลยบอกว่าถ้ามีการแปรรูปกศน.ก็เลยได้มาส่งเสริมในส่วนของออกแบบผลิตภัณฑ์ให้ค่ะตามที่เราได้มีโอกาสนะคะได้ไปอบรมความรู้ซึ่งได้รับการคัดเลือกผลิตภัณฑ์ต้นแบบระดับจังหวัดก็คือได้ไปอบรมที่กรุงเทพนะคะซึ่งก็ต้องขอขอบคุณกรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่ให้ความสำคัญนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วกลุ่มในชุมชนมีอยู่แล้วแต่ขาดโอกาสนะคะขาดโอกาสที่หนึ่ง มีคนที่แนะนำคอยแนะนำ ในส่วนของผลิตภัณฑ์บ้างอะไรอย่างนี้นะคะการตลาดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพอได้ไปอบรมแล้วซึ่งก็จะมีตัวแทนกลุ่มแล้วก็มีคุณครูนะคะซึ่งคุณครูนี่ก็ได้รับการพัฒนาไปด้วยควบคู่กันไปกับวิทยากรกับตัวแทนกลุ่ม พอได้ไปแล้วเราก็ได้นำความรู้ซึ่งได้ไปออกแบบร่วมกันนะคะ เราก็เลยได้ไปออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่ซึ่ง เราก็เลยคิดผลิตภัณฑ์ขึ้นมาว่าไดโนผ้ากระตุยนะคะ ซึ่งเรามองว่าไดโนก็คือไดโนเสาร์ ซึ่งมันเป็นจุดเด่นนะคะ ถ้ากาฬสินธุ์ก็คือเราจะคิดถึงไดโนเสาร์นะคะ ก็เลยออกแบบเสื้อให้มันเป็นปักลายปักเป็นลายไดโนเสาร์ พอได้ ชิ้นงานตรงนั้นมาก็เลยได้มานำเสนอกลุ่ม ทางกลุ่มก็ชอบนะคะ ซึ่งก็มีความที่จะ มีความตั้งใจที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์นั้นต่อไป ในตอนนี้นะคะเราได้รับการพัฒนาครั้งที่ 2 ก็คือได้ไปอบรมพัฒนาผลิตภัณฑ์อีกรอบหนึ่งนะคะ อยู่ที่ขอนแก่นนะคะ ซึ่งตอนนั้นได้เข้ารับการอบรมกับท่านผู้อำนวยการนะคะสกลระดับอำเภอสมเด็จ แล้วก็ได้ไปออกแบบผลิตภัณฑ์โดยมี คณะอาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดนะคะ ได้เข้ามาช่วยในการที่จะดูแลในส่วนด้านงบประมาณในการเขียนโครงการออกแบบผลิตภัณฑ์ให้นะคะ ซึ่งเราก็เริ่มต้นตั้งแต่ ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็สุดท้ายก็คือปลายน้ำนะคะ ซึ่งได้เอาความเป็นไทยภูภาคกระตุยมาผสมผสานนะคะ ซึ่ง ในส่วนนี้ความเข้มแข็งก็จะคุณแม่นะคะ พอเราได้ผลงานผลิตตรงนี้มาเราก็ได้มาแนะนำกลุ่มว่าต่อไปเราจะได้มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อที่จะให้สินค้าเหล่านี้ขึ้นสู่ระดับ ประเทศได้อะค่ะ เพราะว่าอันนั้นคือเป้าหมายของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยค่ะ จริงๆแล้วคุณครูก็ลงพื้นที่อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ บางชุมชนหรือว่าบางคนมันก็จะมองว่าคุณครูกศน.ทำอะไรอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งเชื่อว่าตอนนี้กศน.ระดับอำเภอสมเด็จเราหรือว่ากศน.ระดับ จังหวัดก็แล้วแต่ที่ทำงานให้กับชุมชน ตอนนี้มันเป็นประจักษ์อยู่แล้วนะคะว่าระดับกศน.ทุกวันนี้ทำงาน อย่างเช่น ระดับกศน.ระดับอำเภอสมเด็จก็คือเราจะมีรางวัลการันตีได้ว่าเนี่ยนี่คือการพัฒนาของคุณครู พัฒนาของกลุ่มองค์กร ซึ่งคนภายนอกหรือเครือข่ายเขามองเห็นเราอยู่แล้วนะคะ ซึ่งการที่เราได้รับรางวัลเยอะๆในส่วนนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่การันตีเราได้ว่าเรามีการพัฒนาแล้วก็คน ปัจจุบันคนยุคใหม่หรือว่าคนรุ่นเก่าก็ยังเห็นความสำคัญของพวกเราค่ะ
แต่เดิมก็สะสมมาแต่พ่อแต่แม่จ้ะเคยไปเก็บฝ้ายนำแม่อิหยังมาจั่งซี้นะจ้ะ อยู่มาพักหนึ่งก็เริ่มจะหายไปเลยจ้ะก็เลยมีบนหลายคนก็เลยว่า ยังให้หม้องนี้ยังอยู่จั่งซี้นะจ้ะยังให้ตรงนี้ยังอยู่แบบฝ้ายโบราณก็ยังให้ยังอยู่ก็เลยพากันเฮ็ดอิหยังก็บ่หลายคนก็ดอก แต่ก็พออยู่ต่อมาก็เริ่มมีผู้มองเห็นในว่า อยากเอาตรงนี้มาไว้ก่อนแบบว่าเอาอยู่คงไว้ก่อนแบบว่าของ โบราณเพิ่นเฮ็ดมาแต่ก่อนจั่งซี้นะจ้ะก็เลยมาจับกลุ่มอิหยังกันเข้ามาจั่งซี้จ้ะกศน.เพิ่นมาอยู่เรื่อยนะจ้ะในมาในหมู่บ้านเราเพิ่นก็มาอยู่เรื่อยแล้วเพิ่นก็มาเห็นจั่งซี้นะจ้ะมาเห็นเพิ่นก็มาถามว่า อีหยังอีหยังก็พากันเฮ็ดเข็นฝ้ายอีหยังจั่งซี้น่ะเอาเป็นฝ้ายกะตุ้ยก็ เพิ่นก็อยากช่วยอยากหยังจั่งซี้น่ะจ้ะอยากมองเห็นความว่า เพิ่นช่วยเป็นอะไรเพิ่นก็ช่วยก็ไปนี่จ้ะ ก็ได้แรงจูงใจมาจากคุณครู จ้ะครับเพิ่นก็อยากอนุรักษ์ตรงนี้ไว้ก็หลายคนอยู่จ้ะ ก็มีคุณครูเขามาช่วยก็ ดีใจหลายจ้ะ ทุกวันนี้ก็เพิ่นก็ดีจ้ะที่เพิ่นมองเห็น จุดนี้ของ พ่อแม่อยู่ทางบ้านจังซี่นะจ้ะเพิ่นก็เข้ามาช่วยอยู่หยังซี้ก็ภูมิใจหลายจ้ะ ที่มีครูกศน ชุดนี้จ้ะ
คือฐานะก็ไม่เท่าไหร่เนาะยากจนก็คือไม่มีโอกาสได้ร่ำเรียนที่แบบว่าสูงสูงก็คือ ได้มามีโครงการของกศน.ก็เลยเข้าไปเรียนจนกระทั่งจบม.6 แล้วก็ อยากฝึกอาชีพและตัวเองก็ตัดผ้าเป็นด้วยก็เลยได้แบบปรับปรุงแล้วก็พัฒนาตัวเองเรียนจบม.6 เสร็จแล้วก็ไปเรียนต่อเป็นวิทยากรของกศน.แล้วก็ได้ออกมาพัฒนาแล้วก็ส่งเสริมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์แปรรูปของที่แบบว่าเคยเป็นชิ้นผ้ามาก่อนให้มาเป็นของผลิตภัณฑ์แปรรูปของเราก็คือ จะมีเป็นพวกกระเป๋า ก็คือทำจากผ้าฝ้ายแล้วก็จะมี ผ้าสบายผ้า พาดบ่าของเรานะคะแล้วก็แปรรูปจากเป็นผ้าแบบเป็นผ้าผืนธรรมดาของเราเพิ่มมูลค่าก็จะเป็น จะมีพวงกุญแจ แล้วก็ มีเข็มกลัด แล้วก็ อีกอย่างตัวสำคัญก็คือเสื้อ เพราะว่า คนในพื้นที่ของเราเนี่ยต้องใส่อยู่แล้วเป็นผ้าพื้นเมืองแล้วก็เป็นที่ นิยมมากๆแล้วก็เป็นโครงการของ ทางจังหวัดว่าให้ใส่ผ้าพื้นเมืองสำหรับ คนอีสานของเราก็เลยมีการแปรรูปผลิตภัณฑ์ขึ้นมาหลายๆอย่างค่ะกศน.ก็จะออกมาแนะนำ แล้วก็มาส่งเสริมมาฝึกอาชีพ ให้แล้วเราก็ไปเรียนกว่าจะได้มาก็ล้มลุกคลุกคลาน <laughs> กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ แต่ก็เป็นความโชคดีที่กศน.สนับสนุนมาตลอดไม่เคยทอดทิ้งแล้วก็ช่วยให้คนในหมู่บ้านเราเนี่ยสร้างรายได้แล้วก็เวลาว่างหลังจากทำการเกษตรก็มาทำแปรรูปให้มันมีมูลค่าเพิ่มจากผ้าเป็นชิ้น ให้มันมีแบบว่า จากผ้าธรรมดาเราอย่างเงี้ย ก็สามารถแล้วก็เป็นสินค้าโอท็อปออกตามงานต่างๆ คนในชุมชนก็จะมีรายได้เพิ่ม ยินดีแล้วก็อยากให้คนในชุมชน มีรายได้เพิ่ม สร้างรายได้เสริม แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งแต่ก่อนอ่ะถ้ายังไม่มีรายการหรือว่าไม่มีโครงการอะไรเข้ามาเนี่ยก็จะต่างคนต่างอยู่ แต่ทุกวันนี้รู้สึกว่ามันมีความสามัคคีมีความอบอุ่น แล้วก็พูดคุยกัน แต่ก่อนน่ะนั่งจุดใครจุดมันบ้านใครบ้านมัน แต่ทุกวันนี้แบบเป็นกลุ่มเป็นก้อนขึ้นมา มีความสามัคคีแล้วก็พูดคุยหัวเราะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ไม่เสียดายความรู้ที่ให้ไป ด้วยความยินดีมากเลยค่ะ อยากให้คนในชุมชนของเราเนี่ย มีอาชีพแล้วก็มีรายได้เพิ่มหลังจากการทำเกษตรค่ะ ไม่เสียดายค่ะ
แม่ยายสอนให้ แต่ละบ้านเขาก็ กะสีอัน ทอสอนให้ลูกให้หลานทอ แต่ละบ้าน แต่ก่อนมันบ่มีอัน ผ้าที่ ซื้อที่ขายได้มีแต่ทอเอา คนหนุ่มเขาก็ไปทำการทำงานก็มีแต่ผู้เฒ่าทอนะ รู้สึกดีใจ ดีใจหลายที่ได้ทำทอผ้า ที่อันคุณครูลูกๆมาสอน อยากจะฝากให้ มาซื้อ ให้บอกกันมาซื้อกลุ่มนั่นกลุ่มบ้านขมินจังสินะ มาซื้อมาส่งเสริมให้ ได้มีตลาดนะแม่ เดี๋ยวนี้ยังขาดตลาด
มาช่วยกันอุดหนุน
จ้า
ท่านผู้ชมคะ และนี่คือผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการแปรรูปจากผ้ากระตุย รวมทั้งเสื้อที่ปุ้ยได้ใส่อยู่นี้ สวยไหมคะ รอยยิ้มที่ทุกท่านได้เห็นนี้บ่งบอกถึงความสุขที่คณะแม่ๆได้สืบสานวัฒนธรรมของชุมชนณที่นี้สำหรับวันนี้เวลาของรายการเรียนนอกรั้วหมดลงแล้ว ปุ้ยและทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ